สวัสดีค่ะ ฟาร์มสุข Lifestyle my home ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฤดูฝนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะปลูกกระชายค่ะ กระชายที่เราซื้อมาจากตลาดนี่แหละค่ะ ปลูกได้ง่ายๆนะคะ นอกจากเอาไว้ทานแล้ว เราก็สามารถแบ่งหน่อของเขาหรือหัวเขาเอาไว้ปลูกไว้สำหรับทานในยามจำเป็นที่บ้านได้ค่ะ การเลือกซื้อก็ไม่ยากนะคะ ขอให้เราเลือกซื้อกระชายที่เขามีหน่อหรือยอดใหม่สีแดงๆนะคะ เพราะว่าจะสามารถทำให้เราปลูกได้ง่ายขึ้นค่ะ ก็จะมีอยู่2ส่วนที่เราเห็นไหมคะ หน่อเขานะคะ ก็ส่วนหัวนะคะ ส่วนหัวนั่นคือเราจะนำไปเพาะ ส่วนที่เป็นรากนั่นคือส่วนที่เราจะเอาไว้รับประทานกันนี่แหละค่ะ หัวแล้วจะมีหน่อเห็นไหมคะ ส่วนรากนี่ก็เอาไว้รับประทานค่ะ จริงๆหัวก็ทานได้นะคะ แต่ถ้าเราจะปลูกก็แบ่งส่วนที่เป็นหัวหรือหน่อไว้เพาะนั่นเองค่ะ วันนี้เราก็ต้องมาแบ่งกันก่อนนะคะ แบ่งส่วนเขาสามารถจะใช้มือเด็ดได้เลยค่ะ แบ่งออกมาหักง่ายนะคะ แต่ถ้าเก็บไว้นานๆแล้วก็อาจจะเหนียว เราก็ใช้มีดนะคะ ใช้มีดหั่นออก กระชายนี้เราก็ซื้อมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะค่ะ ในส่วนของหัวเขาเนี่ย ก็นี่นะคะ แบ่งเอาไว้ แล้วก็ให้เราไปเตรียมทรายค่ะ วันนี้เราจะมาเพาะในกระบะทราย สังเกตนะคะที่เลือกซื้อมาขอให้มีหน่อหรือยอดอ่อนใหม่สีแดงติดมาด้วยนะคะ กระบะทราย ทรายเนี่ยมันมีข้อดีค่ะ เพราะว่าทรายเขาจะรักษาความชุ่มชื้น แต่เขาระบายน้ำได้ดี เหมาะกับการเพาะพืชที่เป็นหัว ซึ่งก็จะกันหัวเน่าหรือรากเน่าได้นะคะ แล้วก็คลายกังวลในเรื่องนี้ เพราะจะไม่ชื้นแฉะมากเกินไป อันนี้เป็นทรายจากตลาดค่ะ กระบะเพาะอันนี้ก็เป็นถาดทั่วไปนะคะ ซื้อมา 20 บาท แล้วก็มาเจาะรูเอานะคะ ที่สำคัญต้องมีรูให้เขาระบายน้ำด้วยนะคะ ไม่งั้นน้ำจะขัง ตักทรายใส่กระบะนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้เท่ากัน หลังจากนั้นเราก็เอาหัวกระชายหรือหน่อของเขาเนี่ยแหละค่ะ มาจิ้มลงไปในกระบะทราย ในการวางเนี่ย ขอให้เอาส่วนหัวด้านบน ส่วนหัวด้านบนก็คือส่วนที่ไม่ได้อยู่ติดกับรากนะคะ อยู่ด้านบนเลยขึ้นข้างบนนะคะ ถ้าเขามีหน่อเล็กๆ แทงใหม่หรือหน่อใหม่หรือยอดใหม่เนี่ย ให้เอาหน่อใหม่โผล่ไปนะคะ เพราะว่าเขาจะเติบโตมาเป็นลำต้นและเป็นใบในส่วนด้านบนดินนั่นเองค่ะ ก็เว้นระยะห่างนิดหน่อยนะคะ ตามความเหมาะสม เพราะว่าเมื่อเขาแตกใบแตกรากเดี๋ยวเราก็ต้องย้ายลงกระบะปลูกอยู่ดีค่ะ หลังจากนั้นก็ให้เอาทรายกบให้ทั่วนะคะ การใช้ทรายกบอย่าไปกดแน่นนะคะ เพราะว่าเราจะใช้น้ำรดค่ะ น้ำเนี่ยเมื่อเราลดลงไปบนทรายจะทำให้ทรายเขาแน่นเอง ฉะนั้นการรดน้ำครั้งแรกเนี่ยให้รดให้ชุ่มเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ให้รดแค่วันละครั้งก็พอ แต่ถ้าวันไหนมีฝนตกหรืออากาศครึ้ม ให้เราดูที่ทรายแฉะมากเนี่ย ก็ให้รดวันเว้นวันได้ค่ะ ในคลิปนี้จะมีข้อผิดพลาด นั่นก็คือในส่วนที่เป็นหน่อที่เราได้แจ้งไว้ว่าเวลาเราซื้อเนี่ยให้เราเลือกซื้อที่หัวที่มีหน่อสีแดงใช่ไหมคะ นั้นเวลาเราเอาลงทรายเนี่ยให้หน่อเขาอยู่พ้นทรายค่ะ อย่าไปเอาทรายกบ เพราะว่าหน่อเขาเนี่ยหัวเขาเมื่อโดนน้ำโดนแดด มันจะเจริญเติบโตได้เร็วมากเลยค่ะ แต่พอเราเอาทรายกบเป็นไงคะ หน่อนั้นกลับชะงักการเจริญเติบโตค่ะ ซีดขาวสุดท้ายก็ต้องมาเอาไม้เขี่ยเขี่ยเขี่ยเพื่อให้เขาได้โดนแดด แล้วเขาจะโตเร็วค่ะ เพราะนั้นข้อผิดพลาดคืออย่าไปเอาทรายกบหัวหรือหน่อที่เขาอยู่พ้นเหนือทรายขึ้นมาได้เลยค่ะ เขาจะได้โตได้เร็วขึ้น อันนี้ก็คือข้อผิดพลาดของเรานั่นเอง ยอมรับโดยตรงเลยค่ะ นี่ค่ะ ผ่านไปแค่2สัปดาห์เท่านั้นเองนะคะ เมื่อเขาได้รับน้ำที่เพียงพอ เห็นไหมคะ โตเร็วมากเลยค่ะ แค่2สัปดาห์นะคะ ในส่วนที่แตกใบนี่ก็คือหัวของเขาที่ตอนเราเลือกซื้อแล้วมีหน่ออ่อนๆอยู่นะคะ จะโตเร็ว ส่วนหัวไหนที่ไม่มีหน่อก็งอกนะคะ เพราะในกระบะทรายนี่ง่ายมาก และก็เปอร์เซ็นต์การรอดสูง งอกหมดทุกหัวทุกหน่อเลยค่ะ ซึ่งเขาก็จะลดหลั่นตามการเจริญเติบโตนั่นเองค่ะ ถ้าเราอยากให้เขาโตเร็วก็เทคนิคให้เลือกซื้อกระชายที่มีหน่ออ่อนๆแดงๆนะคะ โผล่ออกมาค่ะ เห็นไหมคะ งอกหมดทุกต้นเลย หลังจากนั้นก็ถึงเวลาที่เราจะต้องย้ายลงกระบะ หรือที่ที่เราจะปลูกแล้วค่ะดินที่เราใช้นะคะ เป็นดินร่วนปนทราย เนื่องจากกระชายเป็นพืชที่ต้องการน้ำ แต่ไม่ต้องการน้ำแฉะ น้ำขัง เขาต้องการน้ำแบบน้ำไหลผ่านค่ะ ฉะนั้นดินก็ต้องใช้เป็นดินที่มีความร่วนซุยและระบายน้ำได้ดี ไม่แนะนำให้เอากาบมะพร้าวหรือขุยมะพร้าวผสม เพราะจะทำให้ดินอุ้มน้ำเกินไป จะเสี่ยงทำให้รากเน่าได้ค่ะ อันนี้เป็นดินเก่าก็จะมีกาบมะพร้าวปนนิดหน่อยก็พยายามเลือกออกนะคะ เราเอาดินเก่ามาปรับปรุงใหม่ผสมใหม่หมักทิ้งไว้อะค่ะ อันนี้เราจะผสมทรายเพื่อช่วยในการระบายน้ำลงไปด้วย กระบะที่เราใช้ปลูกอันนี้เป็นเข่งค่ะ เข่งส่วนกับเข่งกับ กระถางนะคะ จริงๆแล้วในระยะการปลูกกระถางหนึ่ง ก็ถ้ากระถางนี้ก็ประมาณ10 นิ้วนะคะ ความกว้างของกระถางก็ไม่ควรจะเกินต้นหรือ2ต้น แต่เนื่องจากปัจจัยพื้นที่เรามีจำกัดก็เลยเบียดกันไปนิดนึงนะคะ จริงๆแล้วกระถางละต้นหรือ2ต้นก็พอเพื่อให้หัวหรือรากของเขาได้ขยายใหญ่มากขึ้นนะคะ แล้วก็เราจะให้รดน้ำตามค่ะ วันละครั้งก็พอหาที่อยู่ให้เขานะคะ เขาชอบแดดรำไรค่ะ อย่าไว้กลางแดดจัด ให้มีแดดส่องถึงบ้าง แต่อย่าแดดจัดเกินไปหรือต้องมีร่มเงาให้เขานะคะ เขาจะชอบมาก นี่ค่ะ ผ่านไปเพียง 4 วันหลังจากที่เราย้ายจากกระบะทรายนะคะ มาลงกระถางปลูก เพียง 4 วันที่เราย้ายจากกระบะทรายมาลงกับกระถางปลูกเนี่ย เห็นไหมคะ ต้นโตเร็วมากค่ะ ใบที่2ออกมาแล้ว เขียวสวยและใบใหญ่มากเลย ปลูกง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่เรารู้เทคนิค หรือรู้จักเขาสักนิดหน่อยหรือรู้นิสัยกันนะคะ ก็จะทำให้เราได้กระชาย เอาไว้ทานเองที่บ้านในยามจำเป็นค่ะ ในส่วนที่เหลือจากใส่กระบะเราก็เอามาลงดินไว้ค่ะ นะคะ ไม่ต้องทิ้งแล้วก็หาที่ปลูกให้เขาได้หาร่มลำไรลำไรให้เขานะคะอ้ออีกอย่างหนึ่งในกระถางปลูกเนี่ยเราก็สามารถจะหาเศษใบไม้หรือฟางมาคลุมโปะด้านหน้านะคะ เพื่อรักษาความชุ่มชื้นให้กับเขา ฟาร์มสุข Lifestyle my home ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาให้กำลังใจกันนะคะ ฝากติดตาม สั่นกระดิ่ง กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ